320 320 320ขึ้นไปอคือ220อ320และ330นี่แหละ มึงไม่สนใจแล้ใช่หมอยู่กับมึงแน่ไม่ทำไมมึงอยู่กูที่ไหนมึงอยู่ไหนเาบอว่าิอยู่ไหนข้างๆมึงแน่ข้างๆกูหมาตัวหนึ่งนั่งอยู่มึงที่ไหนลงข้างๆมึงน่อ่อยอาอย่อ่า่อย่างา่อยอ้ายอ่ะ ทำอะไรไม่ดีเกมไม่ได้ทำอะไรไม่ดีแบ่งเวลามาถ่วงเว้ยเกมไม่ได้ไปจีบสาวแล้วมึงเล่นเกมมึงคุยเบาไหมโอ้น้องเชื่อน้องคุยเบาเลยเอาไม่ละเอาไม่ละใบใจก็ทำเลยสิเกมไม่ได้ทำอ้พูดจริงนะแล้วไม่ต้องมาด่ากูของบ้านเนี่ยคุยมาก็เลิกจบแล้วมึงเล่นเกมมึงก็รอ เกมาเล่นเกมจะเลิกกับกูว่าเลิกจะให้โลกได้รู้รับรู้ว่าการเล่นเกมนั้แบนเลิแล้วหลเขมันอกว่าจกเไรู้นเกมน่ไม่เล่นทุกวันเล่นเป็นบางเวลาเล่ไม่ได้คุยกันเลยมเอาเะเมื่อกี้มึงบอกววไงให้เล่นหึงถามุ่งไม่เหรอ <as> <Gentle ksi>